สวัสดีท่านทุกคนนะคะอยู่กับช่องมาบราแอนเกลวันนี้จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าราตรีแน่นะคะ งั้นก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อทุกคนแล้วก็ลูกกันเลยเหรอเดี๋ยวเล่นมาดู skin ก่อนเป็น skin สลับทองคำ skin ตำนานคือ skin คลาสสิกราตรีนั่นนะคะหมดไปกับตังค์ที่ 2,000 ทีเดียวเติมไป 4,000 ซื้อเวโรน่า1ตัว ซื้อราตรี1ตัวตังค์เหลือ200เป็นไงแพงมากได้ skin เดียวโอเคนะคะไปเริ่มเถอะ โอ้โหแพ้เมืองผีเมื่อวานนะคะเล่นมาเจอมัน4รอบ แล้วติดกันด้วยนะติดกันด้วยนะ บ้าไปแล้วทำไมชอบมา เจอจังเลยนะแพ้เมืองผีอะ เดี๋ยวขอวางจุดตรงนี้แป๊บนึงนะคะเสียเป็นอะไรเนี่ย ชึบ โอเคแล้วก็จะไปวางตรงพิธีหนึ่งที่นะตรงนี้มีเข็มพอดีเลย แล้วก็ทำอะไรต่อดีคะอ๋ออุ้ยนิพานี่นะ นิพาเจ๋อ ชึบ เดินก่อนทุกคนเดี๋ยว stamina คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้จะไล่พังของก่อนแล้วกันส่วนเธอเดี๋ยวค่อยไล่นะคะ โอ้โหรอบนี้มีนิพาแล้วก็ติมแล้วก็ยูริ การที่จะจัดการนะต้องจัดการติมกับยูริก่อน ใช่ปะ เออใช่แหละ เพราะว่าติมกับยูรินะคะมันตัวป่วน เพราะว่าถ้าเราไม่รีบจัดการนะคะมันก็จะมาเอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่กดอ่ะ ติมเนี่ยมีปัญหาไหมเนี่ยอ๋อทุกคนรู้สึกว่าติมเนี่ยจะแปลกปะ หรือเป็นที่คอมเรา แป๊บนึงฉันขอไปวางหุ่นดักแป๊บ วางเป็นหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ดีไม่หารู้คือติมมันไม่น่าหลุดแต่ทุกคนเอ้ย หลุดอะใช่หลุด ไป แล้วก็เจอเดินมาเจอใครใหญ่นิพา ชึบ ไปนิพาแกต้องตายวันนี้แหละ ชึบคิวก่อนเข้าไหม เข้าสิขอร้องเข้าและสวยมาก สวยค่ะ ไปโออีแล้วตอนนี้เราทำกันอีไปไหนตอนเนี้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาน้องนิพาฉันหาย อ้าวน้องนิพาหายไปแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้จะบอกว่าอยากกินโรตีโรตี มันเกี่ยวอะไรกัน อ๋อมันของเล่นเซิร์ฟวันนี้มันเยอะจังเลยเนี่ย ชักจะรำคาญแล้วนะทำไมของเล่นเซิร์ฟมันเยอะกว่าของเล่นตัวเอง แล้วไม่มีตัวอะไรโดดเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่ตัวอะไร พี่ติม มันเป็นที่เน็ตเราหรือว่าเน็ตเขาวะเอ้า แป๊บนึง เอ๊ะ มันเป็นที่เน็ตเราเหมือนเป็นที่เน็ตเขาเนาะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มงงทุกคนเป็นที่เน็ตเราเป็นที่เน็ตเขา ชึบ อยู่สวัสดีจ้ายูริ ถ่ายได้จริงก็ถ่ายได้ถ่ายเลยตรงเนี้ย ถ้าติมโอเคสวยเลยถ่ายแล้วค่ะไป ชึบ บีบคอเลยไปตายแล้ว ถือยันด้วยเหรอในมือเนี่ย ถ้ามันต้องมีเข้าตรงนั้นแน่เลย นี่พาหนูทำไม่โดนอ่ะ สวัสดีค่ะ ไป เก็บเขียวแล้วอย่าบอกนะว่ามันมีอย่าบอกนะว่ามันเอาอันนั้นมา ไม่นะไอยูริอย่า นะยูริ ไม่ อ๋อไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวนะ มันใช้แน่เลยอ่ะแล้วฉันได้มีของแล้วไม่นะไปไหนแล้วเนี่ย ฮึบ ไม่ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้ทำไมแกต้องเอาน้ำมาด้วยทำไมมันชอบเอามาตรงเอ้ยเดี๋ยวนะ แหมกินน้ำเพื่อนไปชุบไม่เป็นไรจะเอาอยู่ดีให้ตาย โอ้ย คือมันแล้วมันเล่นชุบต่อหน้าเห็นไหมนะเอ้ยมันไม่ได้ต่อหน้าขนาดนั้น เพื่อ ไปค่ะอยู่ดิตายซะเถอะเอา แกตายนะตายคาตู้ทุกคน เจอราตรีมาเข้าตู้ไม่ได้บอกก่อน ชึบไป ปางหุ่นเฝ้า เนี่ยมันเป็นที่เน็ตเราเป็นที่เน็ตติม อ่ะทุกคนลอง ฉันจะฆ่า เนี่ย แล้วเป็นอยู่คนเดียวด้วยนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะบอกมาด้วยนะคะเนี่ย มันนี่เน็ตเราหรือเน็ตเขาอะ ไปช่างเถอะ เหลืออ๋อแล้วก็มีนิพลายอีกหนึ่งคนใช่ไหม อยากคิดว่าหนูไหม เก็บไปก่อน เพราะว่าฉันมีการที่จะแกล้งเพราะจะมาแกล้งเซอร์ แกล้งเซอร์กันดีกว่า หยุดค่ะ แกล้งเซอร์กันไหมทุกคนแกล้งเซอร์แกล้งเซอร์ที่ชุบไปไหนอะ ใช่เราแกล้งเซอร์ดีกว่า ชึบ เอ้านิพพานนี่ตายแล้วเหรอ แกล้งเซอร์แกล้งเซอร์แกล้งเซอร์นี่ไงตรงนี้เราจะที่ชุบไปทุกคน นี่มาชุบแล้วมาชุบแล้วมาชุบมาชุบสวย สวย
お前はもう死んでいる。何？
ตาย เป็นไงหลอกเซอร์มาชุบ โอเค จบแล้วค่ะทุกคน เป็นว่าใครคนชอบรักเข้ากันหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แบบอย่าเพิ่งบ๊ายบายเดี๋ยวบอกให้ว่าจะลงคลิปอะไรบ้าง โอเคนะคะเดี๋ยวต่อไปถ้าไม่ลืมเนี่ย จะลงยาคำยาคำเสร็จก็จะ ไปลงดอน ดอนเสร็จเนี่ยค่ะดอนไหนนะดอนเฮ้ยทุกคนชื่อหาดอนไม่เจอ ดอนไปไหนอะอ๋อ เพราะว่าได้ skin มาใหม่นะคะ แล้วก็กลับไปก่อน แล้วก็จะไปลงครอบครัวกิมแล้วก็จะลงคามิโกะแล้วก็จะลงเดลิเกอร์ ถ้าตังถึง หุย ทุกคนนะดูนะพร้อมกันนะ เอ้า ส่วนในรายการก็ไม่รู้นะคะจะลงตอนไหนฮาร์ล็อกเกอร์ก็จะลงเร็วๆนี้ ก็ประมาณ อีกประมาณ2 ปีหน้าได้ก็น่าจะลงนะคะ โอเค แล้วก็จะลงแยคำต่อ ก็พูดไปแล้วโอ้ช่างมันเถอะงั้นสำหรับคลิปนะคะ ต้องขอจบไปแค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ